แตงไทยลูกนี้ใหญ่นะ เถาที่แล้วโดน ตัดไปแล้ว นี้ มันเหมือนลูกโป่งอะตอนแรกมันก็ป่องแค่ตรงนี้นะโอ้ค่อยตึงตึงขึ้นมา โอ้ มีแผล แต่หนอนเจาะไม่ถึงมาก แตงไทยนี้เราก็ปลูกตามมีตามเกิด แต่อันนี้รู้สึกจะใส่ปุ๋ยไปรอบนึงมันถึงได้โตมาลูกนึง ทุกทีปลูกก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรอก หญ้าก็เกิดตามธรรมชาติ ไม่ใช่สิหญ้ามันก็ต้องเกิดอยู่